เอาน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ เอาต่างคนต่างอาศัยกันครับบาดนี้ <laughs> เอาสำบายดี สวัสดี FC ที่เคารพรัก ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่โชคชยากร สิบล้อดินด่วนครับ เอามาทีๆ กันครับ รถเฮาจอด จอดแล้วเด้อครับ จอด แต่ว่ายังบ่สนิทดอก มื้อนี้ สองมื้อแล้วครับ แดดออก เอาแดดก็ออกแล้ว เอานี่ครับ เบิ่งภาพบรรยากาศครับ ล้างเรียบร้อยครับ SM เฮาเข้าจอดโฮมเป็นที่เรียบร้อยครับ ยังอันเอ่ยเพิ่นครับว่า N11 กะมื้ออื่นครับ แดดออกคือสิได้ย่างมาครับ ดินแห้งๆ เอาดินกำลังกล้ามครับผม แห้งๆ ย่างมาไว้เลาะๆ กันนี่แหละครับ <laughs> เอาแถบเขียวเฮากะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นไปเนี่ยหลายเติบแล้วครับ 20% ครับ มื้ออื่นประกอบแหวนใส่ลูกสูบ อาจสิได้ปิดฝาสูบครับ มื้ออื่นเอาฝาสูบลงครับ กะสิได้ขั้นตอนข้างบนก่อนครับ ข้างล่างกะจังสิปิดท้องอ่างเป็นน้ำก้นครับ เอาซ่าแน่นะครับ มื้อนี้ก็ไปธุระ เที่ยงจังได้มาเฮ็ด โอ้ย คนผู้เดียวครับ ยากหลาย เอาคือตาเห็นนั่นละ FC เอ้ย <laughs> ไปหาเลี้ยงการเลี้ยงงานครับ หยุดบ่ได้เด้ครับ หยุดบ่ได้เด้ หยุดก็เป็นแนวอื่นโลด เอาช่วงนี้พอเฮ็ดได้ก็ดิ้นไป สุภาษิตเก่าโบราณเพิ่นครับ แฮ่งดิ้นแฮ่งจมก็อาจสิเป็นไปได้สูงครับ มันก็พยายามครับ ก็บ่อยากให้มันเกิดสิ่งนั้น ให้มันแฮ่งดิ้นแฮ่งเพิ่มพูน แฮ่งดิ้นแฮ่งประสบความสำเร็จครับ ก็อยากให้มันเป็นออกมาในรูปแบบนั้นครับ ก็อยากให้มันแล้งแน่ครับ บาดนี้ฝนตกมาแล้วก็ได้ เอาอย่าว่ากันเด้อ FC เอ้ย ผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เลย เอาทีมงานโชคชยากรเฮาก็เฮ็ดคือกันครับ ก็อยากให้มันแล้งครับ อยากให้มันแล้งจักระยะหนึ่งครับ เพราะว่าเฮาก็ไถฮุดไปเบิดครับ หว่านข้าวบ่ทัน บาดนี้น้ำท่วม <laughs> อยากให้มันบกครับ บ่อยากดำนะครับ สาเหตุก็ได้บ่อยากดำครับ มันหลายขั้นตอน หว่านเอาได้ส่ำใดก็เอาครับ ก็บ่ได้น้อยจักปีละว่าส่ำกันกับดำพุ้นละ เอา ถ่ายบรรยากาศครับ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ ครับ มาให้เบิ่งครับ ว่าแต่หาเลาะเบิ่งหม่องสิเฮ็ดครับ โอ้ มันเป็นตาเฮ็ดได้บ่ แดดออก 3-4 มื้อ เป็นจั่งใด ว่ากันไปครับ เอฟซี เอ้ย เอา งานการ เอา พุ้น พุ้นครับ พุ้น เอ้ย เพิ่นยังตากแดดอยู่ครับมื้อนี้ โซเฟอร์สันติครับ สันติ เพิ่นมาอันนั้น เอาขี้ดิน เอาใบไม้ครับ ออกจากกัน เอาขี้ดิน เอาใบไม้ออกจากช่องมอเตอร์สวิงครับ เอา เดี๋ยวสิพาขึ้นไปย่างเบิ่งอันนี้ครับ นี่ SM นี่ครับ เพิ่นล้างแล้วเรียบร้อยครับ นี่ ย่างมากะขี้ดินอยู่ใบแท็กกะตกถืกคือเก่า แต่ว่ากะ เอา สวยงามครับ เอา นี่ครับ ขี้ดินกะตกถืกคือเก่าหั่นละ แต่ว่ากะบ่หลายปานใดครับ กะพอประมาณครับ มันก็ต้องจังซี่แหละครับ มันบ่แม่นเฮามีพื้นปูน เอา โอ้ มันคือมืดแท้ครับ เอฟซี ปาดเต้า บ่มีใบไม้ใบไหลเลยครับเด้อ แต่ว่ามันมืดครับ มันมืด <laughs> โอ้ย มันมืดครับ มันมืด โอ้ย เอาให้เบิ่งทางนี้ครับ เอา ครับ เศษไม้ เศษใบไม้ใบไหล ขี้ดินขี้ดอนครับ เกลี้ยงครับ เกลี้ยง เกลี้ยง เอา อยากให้เบิ่งครับ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันบ่เห็นหุง มื้อนี้เฮากะ หลังจากเอาเขามาไว้ครับ ฟันปีศาจเพิ่น โอ้ โต โต กรด <laughs> ฟันปีศาจเพิ่นหลุดดูครับ สลักเพิ่นหลุดดูก็เอาแข้วเก่าใส่ครับนี่ เอาสิได้อีกอยู่นะ จากนี้เบิดฝนพุ้นละ แข้วเพิ่นก็ได้ ถอดเอาไว้วางอันซื้อแข้วฟันปีศาจมาใส่ขุดหินแหละครับ บาดนี้ก็ได้เวลาเอาเพิ่นใส่กลับคืนครับ โอ้ เก็บใส่ เก็บไปเก็บมาอยู่นี่นะครับ ของ <laughs> เอาอีก 2 มื้อครับ อีกมื้อ มื้ออื่น ปะ บ่ได้ฟังเสียงก็เหลือหน่อยครับ มื้ออื่น เอฟซี เอ้ย บ่ได้ฟังเสียงก็เหลือหน่อย อาจสิแบบที่ซีลคอหลังอาจสิผิดพลาดแหน่นิดหน่อยครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาโดยการคำนวณครับ อาจสิได้ไปตกแต่งใหม่แหน่นิดนึง ทำสร้างขึ้นมาเองครับ เครื่องมือก็ได้ ให้โรงกลึงเพิ่นเฮ็ดให้ เฮ็ดแบบประหยัดครับ เอาเหล็กเขาก็หาเหล็กเก่าเหล็กเก่าไปเดี๋ยวไปเพิ่นเฮ็ดป่าทึกคิดถึงจมครับ ผู้เฮ็ดให้ก็ได้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันบ่มีเงินมีคำ เหล็กใหม่ก็เพิ่นบ่อยากแบ่งขายครับ เพิ่นบ่อยากแบ่งขาย เอาภาพรวมครับ อันนี้เลยเนาะ เอฟซี เอา มื้อนี้บ่มีแนวให้เบิ่งนะครับ วิทยาทานเกี่ยวกับการซ่อมรถมื้อนี้ เพราะว่า <laughs> เฮ็ดบ่ทันได้ฮอดขั้นใดอยู่ครับ <laughs> ล้างมื้อนี้ล้างอย่างเดียว เอา ถือว่าได้หลายครับ มื้อนี้ถือว่าได้หลายครับ เฮ็ดงานส่ำเฮ็ดผู้เดียว แล้วก็เฮ็ดหว่างเที่ยงนั่น เอา พุ้นครับ โลมิเตอร์เฮาก็ยกดัมไว้แต่โดนๆ หมู่ครับ 3-4 มื้อแล้วยังบ่ลงอยู่ดัม โอ้ อยู่ดีขนาดครับ สมยี่ห้อ สมราคาเพิ่นครับ สามมิตร เอา ถ่ายบรรยากาศครับ ยามถ่ายก็มาถ่ายให้เบิ่งครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อู่ ทีมงานเฮาครับ อู่เฮา เสาสิเป็นเสาไม้จิกครับ ไม้จิก ไม้จิก ไม้แดงครับ ไม้จิกแสกน้ำต้นหนึ่งอยู่ข้างหลัง เหมือนว่าสิเอามาโซ่บ่สั่นเลยได้ใส่ทั้งหลังครับ <laughs> เลยเป็นเสาด้านหลังเบื้องหลัง เอาโครงเหล็กบ่เด้อของเฮาเด้อ เฮ็ดเอาเด้อ FC นี่ นี่ 7 ปี โครงสร้างนี่ครับ ได้เฮ็ดมาแล้วได้ 7 ปีครับนี่ เอา เฮ็ดบ่คือหมู่ปานใดดอก เพิ่นนั่นอึดเงินอึดคำ เฮ็ดแบบประหยัดเสา แต่ว่าก็ได้การอยู่ครับ ผ่านลมผ่านฝนหนักๆ มาหลายเที่ยล่ะ เอาผ่านอยู่เด้อ FC เอ้ย แต่ว่าเฮาฝังเลิกเด้อครับเด้อ ฝังเป็นเม็ดพุ้นเด้ เอาเสานี่ฝังลงเป็นเม็ดครับ บ่ได้ฝังตื้นๆ เอาสะทรายยาอย่างอยู่ ผลดุนเลย เอ้ย เปลี่ยนออก เอา FC เอ้ย ใส่มันคุ้มค่าคือจังซี่เด้อ เบิ่งเอาครับนี่ อ่านสปอกเก็ต บ่ได้ขี้ร้ายปานใดเด้ครับ สปอกเก็ตก็เลยต้อง แต่ว่าจำเป็นต้องได้เปลี่ยนออกครับ เพราะว่าโซ่ใหม่ สเตอร์เก่าโซ่ใหม่คือกินกันครับ จะเป็นคือมอเตอร์ไซค์จักรยานนี่แหละครับ เอา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เอา มือใหม่สีไทย <laughs> การอาจสิหาขาตั้งกล้องมาถ่ายวิธีประกอบเครื่องสำหรับอันโซเฟอร์ โซเฟอร์เฒ่าแก่ช่างซ่อมมาคนเดียวกัน <laughs> ในบริบทครับ เฮาเฮ็ดจั่งใด ซ่อมจั่งใด มึนตีนมึนมือเฮ็ดบ่ หรือจั่งใด ส่วนมากก็สิเป็นมึนตีนมึนมือแหละครับ ดื้อตีนดื้อมือนั่นล่ะ เฮ็ดไป บ่ว่าคันสิไปถิ่มไว้ให้เพิ่นเฮ็ดกะ โอ้ย ทั่วสิบายของเฮาครับ บ่ได้ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดบ่ดีเด้ครับ ทั่วเพิ่นสิไปบาย มันหลายคัน เฮาก็ตัดสินใจเฮ็ดเองทำเองนี่ล่ะครับ เอา เพื่อนน่ะ เบิ่งครับ นี่ ถ่ายเบิ่งอะไหล่อัน เครื่องอัน JO5E ครับ ที่เฮาเอาออกจากเครื่องที่ซื้อมาประกอบใส่เครื่องรถแมคโครครับ เฮาสิเอาออกเบิดเด้ครับ เฮาสิเอาแต่ฝาสูบกับเสื้อสูบกับลูกสูบที่อยู่ทางในครับ นอกนั้นเฮาเอาออกเบิดครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ หัวหมู เอา JO5E ครับ เอา อันนี้ใบพัดลมครับ โมเล่ ปั๊มน้ำครับ เอา มาฮอดปั๊มน้ำแล้ว เอาให้เบิ่งจักหน่อยครับ มืดๆ เอา นี่ครับ ปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำรถแมคโครนะครับนี่ บ่หลวมแฮงปานใดครับ หลวมนิดเดียวครับนี่ แต่ว่าซีลปั๊มน้ำรั่วครับนี่ นี่เฮาได้เปลี่ยนออกครับนี่ 5,000 ชั่วโมงนะครับนี่ ปั๊มน้ำตัวนี้ ลูกปืนเพิ่นทำงานได้อยู่ 5,000 ชั่วโมงครับ เฮาก็ได้เอาของออกจากเครื่องนี้ครับนี่ ออกจากเครื่องนี้ เครื่องนี้ นี่ ออกจากเครื่องนี้ <laughs> เครื่องที่เฮาเอามาใหม่มันสิเป็นปั๊มน้ำตัวนี้ครับ ปั๊มน้ำน้อยครับ ปั๊มน้ำหกล้อนี่ครับนี่ ปั๊มน้ำมีสองตัวด้วยครับ เบิ่งเอานี่ นี่ ปั๊มน้ำหกล้อ มันใส่บ่ได้ครับ เฮามีปั๊มน้ำซื้อใหม่ๆ มาแต่อริยะ แล้วใส่ได้ 3 เดือนครับ ซีลปั๊มน้ำรั่วอีก เพิ่นก็เลยเคลมให้ เฮาก็เลยเอามาใส่ มันโดนครับ เอาไว้ได้ 4 ปี 3 ปี 4 ปีครับ ก็ย้านซีลมันรั่ว ก็เลยเอามาใส่เครื่องนี่ เครื่องเก่านอกนี่ครับ ปั๊มน้ำของอริยะ ก็เลยถอดออกจากเครื่องนี้ ก็เลยเอาไปใส่ เอา SM เฮา ก็เลยเอาของ SM มาไว้นี่ครับนี่ เอา ได้ลูกปืนมื้อใดก็จั่งสิไปซ่อมหมดครับ ซีลอันปั๊มน้ำเทียบเอาของท้องตลาดครับ บ่ยากครับ ซีลปั๊มน้ำครับ ใส่หยังก็ใส่ไปโลด มันน่าสัมผัสคือกันนั่นล่ะ ช่างโรงกลึงว่า <laughs> เอา วิทยาทานนิดๆ หน่อยๆ ครับ มันก็มีลูกปืนปั๊มน้ำเด้อครับเด้อ เอาบ่ได้เอาให้เบิ่งครับ ของนี่ครับ ลูกปืนปั๊มน้ำโกเบโก้ SK 200 นี่เพิ่นว่ารุ่น 8 นี่ มันเขียนโค้ดรหัสไว้ อิหยังก็ล่ะ AO 9 9C บ่ นี่ครับ ประมาณนี้ละ เป็นของคล้ายๆ ว่าเป็นลูกปืนปั๊มน้ำของรถ 10 ล้อครับ รถ 10 ล้อ AO ครับ เครื่อง AO ก็ 3 ซีซีบ่ คันจำบ่ผิด เอา ก็ประมาณนี้ครับ ซีลปั๊มน้ำก็สิของ L200 ไซโคนนะครับ มิตซูบิชิ L200 ไซโคนนี่สิใส่ได้หลายยี่ห้อครับ ใส่ได้หลายรุ่นครับเพิ่นนี่ <laughs> สิเป็นมาร์ค 3 มาร์ค 2 เฮาจั่งซี้ก็ 200 ไซโคนครับ เป็นรุ่นเก่าแต่ว่าหัดใส่ซีลปั๊มน้ำไซโคนครับ เอาจักสิแม่นบ่แม่นเด้อ FC เอ้ย บ่แม่นอันนี้เด้ คือผู้ขายให้กับโรงกลึงเพิ่นว่าลักษณะนั้นนะ ก็ <laughs> จำเพิ่นมาครับ มันหลายแล้ว เอา มีนิดๆ หน่อยๆ ครับ เงินแสนอย่าได้ขาดบ้าน เงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋าบ้านนี่ เอา อยู่ดีมีแฮง FC ขอบบุญขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าเด้อ เขามาติดตาม เขามาเบิ่ง ขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วครับ เอา สำบายดีครับผม